ข้าวชาวใต้ข้าวเล็กมาเลกันที่จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผลึกกำลังทำความดีเพื่อแผ่นดินเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ โดยนายวิชวุทย์จินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำหัวหน้าส่วนราชการประชาชนจิตอาสารวมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดณบริเวณรอบพื้นที่วัดแหลมทองอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยท่านผู้ว่าเนี่ยได้นำจิตอาสากล่าวสดุดีด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะครับทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการที่สำคัญเลยหลายด้านครับทางด้านการปกครองสังคมเศรษฐกิจการเมืองที่มีการสำคัญในรัชสมัยของพระองค์เนี่ยมากมายครับ
ค่ะ จากนั้นก็ได้นำพลังจิตอาสาค่ะรวมผลึกพลังทำความดีด้วยหัวใจรวมกันพัฒนาพื้นที่บริเวณโดยรอบวัดแหลมทองค่ะเพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดทางพื้นที่ของโรงเรียนแล้วก็วัดแหลมทองและก็ที่บริเวณโดยรอบอุโบสถค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีจิตอาสาบริการจากมหาวิทยาจากมหาจากวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีนะคะก็ได้มาตั้งศูนย์บริการประชาชนค่ะให้บริการตรวจเช็คสภาพรถเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็มีการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กันแหละค่ะ อ่ะอันนี้คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะ
อืม